สวัสดีค่ะ เพจก็จะมาแนะนำรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นรุ่น Cab 4Z นะคะ ราคาเจ้ารุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ 862,000 บาทค่ะ มาชมกันนะคะว่าแต่งอะไรบ้าง เริ่มจากกระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นดำตัดแดงนะคะ ชุดแต่งจะเป็นชุดแต่งของ Sporty นะคะ พร้อมสเกิร์ตหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นแม็กใบพัดขอบ 18 นะคะ ตอนนี้ลูกค้าเป็นเลือกชุดแต่งเป็นแดงนะคะ อันนี้เราแถมให้หมดเลยนะคะ แล้วก็พร้อมสเกิร์ตรอบคันค่ะ สวยมาก อันนี้ลูกค้า request มาเลยค่ะ แล้วก็ตัวด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ เดี๋ยวให้พาชมได้เลยค่ะ ด้านท้ายก็ใส่เป็นสเกิร์ตนะคะ ให้ตากล้องพาชม เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนะคะ ว่าสเปคจะเป็นสเปคไหน ตัวนี้นะคะ ตัว Z เราจะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ มี multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ มี cruise control มาให้แล้ว จอขนาด 7 นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลย และพิเศษสุดนะคะ รุ่นนี้ก็คือเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะคะ นี่โชว์เลยค่ะ สวยงามมากนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่นสามารถทักหาเพจได้เลยนะคะ เพจมีโปรดีๆเลยนะคะ บ๊ายบาย
One, two, three.